เป็นไงบ้างเอ็กตอนนี้ได้ยินข่าวว่ามีปัญหาเรื่องนาข้าวไม่โต
ไม่โตครับแล้วก็ฝนฝนก็ตกไม่ตามฤดูกาลสวนยางก็ปลูกมาปลูกมาเป็น
สวนยาง
หกเจ็ดเดือนละสูงเท่าเข่าเอง
โอ้ตอนนี้เราแก้ปัญหาต่างๆได้หมดแล้วเพราะว่าอีเขียวเม็ดนี้หรือซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนนะครับซึ่ง ช่วยตั้งแต่ปรับดินเร่งรากเร่งผลเร่งแป้งเร่งน้ำตาลดึงช่อแตกกอลงหัวไล่เพี้ยไล่แมลง
ครับ อืม โอ้โหสุดยอดขนาดนั้นเลยนะครับ
โอ้โห ครับและยังไม่พอนะครับมันเป็นเทคโนโลยีนาโนซึ่งได้รับใบรับรองจากมอเกษตรมอแม่ฟ้าหลวง
ครับ อือหือ
แล้วก็เซ็นทรัลแลบว่าปลอดสารพิษสารเคมี
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้อย่างนี้เวลาฉีดก็ไม่ต้องใส่หน้ากาก
นะครับ
นะครับ
และที่สำคัญที่สุดหนึ่งแคปซูลเท่ากับปุ๋ยสองกระสอบร้อยโล
โอ้โหประหยัดประหยัดเลยสิครับอย่างนี้
ใช้ได้ สองถึงสี่ ไร่
อ๋อครับ
โอ้โหประหยัดมากเลยปุ๋ยในกระสอบละพันแล้วแล้ววิธีใช้ง่ายๆด้วยนะครับ
อ๋อใช้ยังไงครับ
คือนำแคปซูลมานะครับแล้วก็นำน้ำมาหนึ่งขวดเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็แกะแคปซูลใส่น้ำน้ำจะกลายเป็นสีนี้เลย
โอ้โหครับ
นะครับแล้วก็ถ้าฉีดข้าว
ครับ
ก็ผสมได้ถึง หกสิบถึงแปดสิบ ลิตร
โอ้นี่
แบ่งสี่ สี่ส่วนหรือสามส่วนนะครับแล้วโทรสอบถามเรามาได้ส่วนยางพารามันอ้อยปาล์ม
ครับ อืม ครับ
นะครับผสมหกสิบลิตรได้สามส่วนนะครับ
อืม ครับ
ฉีดได้หนึ่งไร่ถึงสองไร่ถ้าเป็นยางต้นใหญ่ก็ฉีดได้สามร้อยต้นโอ้โหประหยัดมากเลยครับประหยัดมาก
โอ้ ประหยัดมากเลยนะครับ ครับ
นะครับแล้วตรงนี้นะครับ ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเนี่ยตอนนี้มีของลอกเลียนแบบละ
โอ้ครับ
ทำสีเขียวเหมือนเราเลย
อืม
มาขายราคาเดียวกับเราเลยแต่ไม่มีสกรีนของเราต้องมีสกรีนนะครับ
ครับ อืม
คำว่า yes we can do แล้วก็แคปซูลนาโน
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะติดต่อสั่งซื้อวันนี้ขายในราคาพิเศษให้กับเกษตรกรนะครับ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมพืช ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีฤทธิ์เป็นด่างละลายน้ำได้ โดยสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากโมเลกุลของสารหลายชนิดรวมกัน เช่น humic acid ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปแบบของสารดีเล็ก ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลพืชได้โดยตรง ปรับสภาพดินเหนียวให้คลายตัวออก ดินโปร่ง ร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวก ทำให้ดินดูดซับแร่ธาตุได้ดี รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว
อย่าลืมนะครับซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน นะครับเม็ดสีเขียวเข้ม ของบริษัท Yes We Can Do ของจริงของแท้แล้วใช้ได้ผลจริงและประหยัดจริงครับ